ค้าซื้อในคลิปนี้นะครับ เราอยู่กับโปรโมชั่นช่วยผ่อนนานถึง สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ ผ่อนเพียงแค่ แปดพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็คือออกรถฟรีดาวน์ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ สวัสดีครับ ผมไนท์นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ kosit car นะครับ ร้านขายรถยนต์มือสองประจำอำเภอชุมแพนะครับ จังหวัดขอนแก่น วันนี้ผมอยู่กับนี่เลยครับ เป็น ISUZU D-MAX หน้าใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้ก็คือออกรถฟรีดาวน์ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ รถตัวนี้เป็น สี่ ประตูตัวต่ำนะครับ นิยมมากเลยนะครับ ที่เห็นเขาเอามาแต่งนะครับ แล้วก็วันนี้เอามาหมด สาม คัน แต่งเรียบร้อยเป็นแม็กใหม่ยางใหม่ขอบ สิบแปด นะครับ ทั้ง สาม คันนี้นะครับ เป็นรถไมล์น้อย ไมล์เนี่ยเพียงประมาณ แปดพัน กิโลถึง หนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้น รถของร้านเราทุกคันนะครับ ออกรถเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็งวดตัวนี้เนี่ยเป็นงวดปกตินะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าซื้อในคลิปนี้นะครับ เราอยู่กับโปรโมชั่นช่วยผ่อนนานถึง สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ รถทั้ง สาม คันนี้นะครับ จะผ่อนเพียงแค่ แปดพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ไม่ว่าลูกค้าเนี่ยจะอยู่จังหวัดไหนก็ตามนะครับ ในประเทศไทย เรามีบริการทำสัญญานอกพื้นที่นะครับ ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลย แล้วก็เรามีบริการส่งรถด้วยนะครับ ทั่วประเทศไทยเลย ถ้าสนใจรถทั้ง สาม คันนี้นะครับ เป็นรถปีใหม่ไมล์น้อย แล้วก็รถของร้านเรารับประกันทุกคันเลยว่าไม่มีชน ไม่มีคว่ำ ไม่มีน้ำท่วมนะครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมผ่านเพจ kosit car หรือว่าโทรหาผมโดยตรงเลยก็ได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ห้า หก นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ